สวัสดีครับผมมื้อนี้มีงานผูกแขนทหารครับผม แต่หม้องนี้อยู่อำเภอสามชัยเลยร้านสามชัยการยางครับผม นี่เพิ่นมีแกงไก่ใส่บักฟัก หืมข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆเลย แจ่วซีฟู้ดก็มีเรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่ครับไก่บ้านสับไว้เรียบร้อย โอ้โหครัวเพิ่นแม่บ่ได้เข้ามาเล่นจักเทื่อครับผม มีขนมหวานพร้อม นี่ครับส่งลูกไปทหารครับ ตอนนี้คุณแม่เนาะครับเนาะ
อืม
โอ้โหฝากไหม สดใสมากครับผม เดี๋ยวบรรยากาศนอกๆครับผมตอนนี้ บริไทยเขามาแต่หนาร้านครับผมเห็นแต่บรรยากาศข้างในนี่แหละ หอมทอดไก่มากเลยตอนนี้ เด็ดมาก คุณเจ้าของบ้านครับผม คุณเจ้าของบ้านก็ สวัสดีครับไอ้ นี่ครับไอ้ตองครับ ตามใช้การยางแล้วก็มีศูนย์ตรวจสภาพสภาพรถพร้อม ต่อทะเบียนได้สบายครับผม ของแท้ ครับผม เขามาเรียนทางใน ลูกไส้หลาบครับนี่ที่เป็นทหารอ๋อ สุดยอด ครับเพชร พระขวัญแล้วรอเบิ้งการผูกแขนครับ
เห็นไปยาย้ายหาม
นี่ที่เด็ด โอ้ยถอดเก่งมากเลยมาตรฐานครับผม ใส่เขาใหม่ๆเลย ที่เด็ดเลยป๋อคือถาดยังครับเนี่ย
เลียดเลียดเลียด
โอ้ย
จับดึกนี่น่ะ
เต็มถาดเลย ถาดใหญ่ด้วย
คันแดงจอดที่ผมอยู่หลัง
ปูก่อนบ่ครับ
เดี๋ยวแซมไปเอารถนะ
เฮ็ดสุกนะ
นี่ครับ กินดีต้องปูให้มันสุกก่อนนะ
เนี่ย
มันสดบ่ครับ
มัน มีพยาธิ
โอเค
ผู้ใดนั่นที่ไปนะ ไม่มีใครขี่ขึ้นมาหรอ
นี่บีของแท้เลยเนี่ย
ของแท้ซะเนี่ยโอ้ยเลยกัน
รอเบิ่งครับ
เต้เต้
เพียก่อน
เต้มาเอานี่เป็น ไปต้มให้พ่อจะเฮ็ดคือไอ้หิวนะ
มึงก็จะซุ่มเขาใส่ดูหน่อยมันสิได้มูลหลาย ซุ่มมาใส่มันสะอ่อนก็จะให้มูล
มันเป็นเพียแก่ตัวนี้ผมว่า
แม่น
แก่มากเลย
ว่าแล้ว
ครับ เสียบเลยครับผมมันแตกมาเลยเออ นั่นแหละ เด็ดเลยครับผมเดี๋ยวไปอู้ก่อนครับผม ใส่ไปเลยผมใส่บ่แซ่บ
อ่าไปเส้นน้ำลูก เตอไปข้าง
บรรยากาศทำเข่ากันไปเรื่อยๆ
ถิ่มลงนะถิ่มลงเลย
ทีมลงเลย นะครับมีสูตรนี้แช่เลือดไว้ก่อนครับผมถ้าแช่เลือดไว้มันนุ่มไม่ดีครับผม คลุกเลือดไปก่อนเลย
ต่อต่อ
เออมากินข้าวกับพ่อเนี่ย
สุดยอดครับผม อาบยักษ์มากเลยเทียบข้นกันเลยครับ ใหญ่มากเลย รอชมครับเดี๋ยวมาแสบในตับก็มี
อืม นัวมาก
ท่านรองนะจาก สโมสรน้องช้างยูไนเต็ดนะครับ
อะไรอยู่สักอยู่น้องสร้างหรือเปล่าครับทุกคนนี้อ๋อ ตำแหน่งไหนครับ กองหน้าหรือกองหลัง
บอแมน
ยอกยอก
กองตุ้ม
กองตุ้ม อบตน้องสร้างครับผม ไอ้ไง มาลงอันนี้ว่าที่หั่นจุว่าซั่นครับผมแต่เนื้อสดมากเลย งาม
เฮ็ดเจ้าหรอบ่
บอ
โอ้โหตัวที่เด็ดมากอันนี้นะครับผมเนี่ยอย่าซิมเลยนี่ครับแดงครึ่ง ข้าวเหนียวเฮ็ดแบบพี่ความครับผม ปั่นปั่นเลยปั่นหนึ่งนี่คืออิ่มครับคนเดียวเลย
ไอ้ละ
เจียวจุครับ
ซื้อรถอันสไลด์มาแต่งเครื่องเสียง ร่วมเครื่องเสียงคุณแพ้ยังรู้กันมันเอาไป
นะครับพี่นี่
อย่าเล่นพัดลมอ่ะ
นี่ครับบีแท้
ยังลูก ขี่มอไซค์แล้ว
เอาลูกสาวบ่ครับนี่
กุญแจเลย
ว้าดึง
กุญแจบ้าน
อันนี้ ว่างเลยให้มันเย็น
ครับครับครับ
ปล่อยให้มันเย็น
โอ้เขี่ยมาเรียบร้อยแล้ว นะมาซิมกันครับผม เรามาเห็ดเจียวก่อน พี่ขัวยังมาหลายเลยครับนี่
เลย หาเบิ่งอยู่หลังตู้เว้ย ไม่น่ะอยู่ในกระต่ายนี่แหละอยู่รอบมันน่ะเหรอหาเบิ่งลูก
เบิ่งหมกพริกครับผมเนาะเขี่ยมากครับที่นี่
ขี่แกมดอกแนวนี้
แม่นอยู่ครับเขี่ยใหญ่มาก มาเบิ่งบีแท้ บีแท้ที่ขมมากเลยผมว่านี่
อ่าที่โอเค
แต่ดีงัวนี่ เผาแก้มอะไรก็แซ่บขมเหมือนกันนะ อันนี้เขาจะจุกันก่อนครับผม แต่นี่ที่เด็ดเลยให้ก้อยแซ่บได้นี่โคตรเทพครับผมนี่ ขาดปังใหญ่เนาะแต่นี่คือมาเลือดไปก่อน นี่มันที่แบบออกสีแบบ เขียว อุ้ยขมขมขม
นี่ละ สุดยอดจริง ได้กินน้องดี
<laughs> ผงชูรสตรงได้หลายเลยครับนี่
ใส่แล้วบ่
ใส่แล้วข้างล่างแต่ใส่
<laughs>
หน่อย
เฮ้ยนะลองเบิ่งครับผม เบิ่งสภาพเพิ่นก่อน เอาไปผูกแขนมาตั้งเมื่อคืนนี่ครับแล้วก็ตองเว้นก็ไปผูกแขนมาอีกอันนี้รอบที่สาม
เอาจานมา เอาไปให้กินพุ่นได้
ครับ
ก็จะไปนั่งกินกันพุ่นแล้ว
ไปครับ
เตยจ้ะอันนี้
เขาเป็นซอยบาง
แฟนไปพูดเลย
ซอยบางสีลวก
ครับ
มีคนเบิ่งมันบ่
สดมากบอกเลยครับผมสุดยอด ใส่ขี้เพียลงไปแล้วครับขาดแง่ห้อง ถ้าเพียเพียแบบนี้ต้องอูอีหลีครับผมเพราะมันเป็นเพียแก
อูเนี่ยบ่อูกระยาขยาดเนาะ
ครับ
ลาวเขาใส่เลยเด้อ
ต้องไปเฮ็ดให้สุกก่อนข้างไฟ แล้วที่เด็ดนี่ครับผม
มามาปิดไว้ไหม
สิล้วนครับผม
หมอ
มาครับเบิ่งจุครับ อืมแก้วข้น
ต้องต้องคุยกันนะครับนี่
ครับ
ตั้งแซ่บครับ
สุดยอดครับผม
แก้ว
<laughs> แขกมาเยอะแยะแล้วครับที่นี่ได้ผู้ใหญ่ครับผม
ขึ้นนั่งเลย
มาครับผม นี่ครับล้วนกับมาแล้วแห้งเด็ดนี่ครับ
พ่อใหญ่ตัวนี้ พ่อใหญ่
นี่ครับ
ของขวดมาแล้วนี่
จัดเลยครับ นี่ครับหมอสูตรมาแล้วเราหมอพาม
เอาคนห่มจังน้อยพุ่นแล้ว
แสดงว่าคนล้ำมวนเลยครับ พร้อมครับ สุดยอดเลยเดี๋ยวนี้บรรยากาศ นี่ครับเวลาเห็ด ผูกแขนผูกหยังญาติต้องมาร่วมกัน
มันก็ว่าบ่หาหลายเด้อว่าเด้
ผูกแขนทหารซื้อบ่ได้
ปกปักรักษา นายวรพงศ์ศรีลาปาวต้องให้อยู่เย็นเป็นสุข
เดี๋ยวเขาจะพอจะไปดูนะครับผม
เป็นนายร้อยนายพันกับขอ
เมื่อหนาทหาร
ได้ดังสมความ มุ่งมา่ปรารถนาสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับสูตรทันร่องครับผม ดีนี่ใส่ประมาณ หานาทีล่ะ ยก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 โอ้โหสักทีนึง
สองกับพี่ผลแล้วเนาะ
ครับ แน่นครับผมต้องค่อยขมขม หอมมากเลยอันนี้สูตรบะขมป่ะครับนี่
ผมน้อย
ขมน้อย
เมาอะไรถือไม่ถึงแก้วเลย
มาที่ขวดครับแล้วก็เยอะๆครับค่อยๆไปขึ้น
แค่เสียการสูงสูงเสียเฉย
สุดยอดเลยโอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆครับ กำลังห่อเลย ได้แล้วครับ
ได้สิลองมือที่
นะเดี๋ยวผมลองนะครับผมลองแล้วที่นี่ก้อยที่ชอบมากเลย
เขาทาก็อันแรก
เออนะครับเนื้อสด
เขาทาก็อันแรกตะ เขาทาก็อันแรก
ๆอืมผมดำผมแซ่บ ผักสดๆสุดยอดเลยครับ
อ่ะ
ให้กว่านี้ให้กว่านี้เดี๋ยว
นี่ครับผมนี่เดี๋ยวใส่ตองครับ นี่เจ้าของพื้นที่
มันเป็นนายสิบเด้อ มันเป็นเจ้าคนนายคน
นายสิบเด้อนายหอย
มาหอดแล้วก็โทรหาไอ้จวด
คือเก่า
ครับ
ครับผม
ครับ เก่งๆนี่นี่วะ
ครับผมครับ รอเลย นะครับก้อยอยู่เลยครับผมนี่ข้าวเหนียวแบบห่อเป็นแบบเป็นตะห่อนเรื่อย
กินครับมีใหญ่ครับยังแซ่บครับเนี่ย
ๆครับผมอื้อหือ ก็มีแกงหน่อไม้ครับผมทอดไก่ แกงมะฟัก
เสือหน้าตาดีปะนี้
มาเดี๋ยวขอซิมน้ำนะครับผมที่นี่
กินอะไรของเขาจะไปด้วย
ขายได้ตับกหุ่งนะครับเนาะ ตับหุ่งไม่เด็ดเลยครับทอดไก่
ของเราดิเขาจะเป็นเงิน
เขาเรียกตอน
นี่แหละที่เด็ดผม เรากินควายก่อนครับผม
มึงบอก
เฮ้ยซ้ำนี่อิ่มเลยนะครับ
บอกกู ดันอยากได้ง่ายนั่น จับเมียเขา ใส่เลย
มกล้าลงทุนในเมียอย่างเมียมีไหม
โอ้ยแสดงว่าแสดงว่า
นะครับผมก้อย
แพ้ไรแพ้ไรยันกับตามสนอง
ผมล
พวกคือเตียบปุ เป็นแหนมตุ่มเทขนาด
ำแล้วผักกาดใส่
แต่ว่าทุกมือต้องย่างน้ำปนเมีย จังหมื่นกับพวกจังหมื่น
แปดหมื่นกว่า
แซ่บมากครับผม
เนี่ยอาจจะบริเวณเป็นเจียนสองคน
โอ้ของเจ้าเลยบ่ต้องเฮ็ดอะไร
มันอยากจับดมมันก็เลย
แน่นอนดีครับผม ดับพร้อม
ไปเฮ็ดอัพไซด์นะ จับไปวันนี้ก็ลุยปูดลุยปูดเราใจให้
เนี่ยอาจจะมีแทนสอง
โอ้สองแสนยูหมดเลย
มาต่อไปทอดไก่ครับผม
โอ้รถขอไป
เศร้าเศร้าครับเนี่ย
มีทอดไก่พร้อม
ผมรถขอไปนั่น
อันนี้ก็ไปตะหน้าได้เลยเลย
ผมโอนเงินให้เมียผมแสนหนึ่งผมก็เลย
มาได้เขาจม
อ๋อของหวานกับนี้ครับผมสุดยอดเลย
บ้านเขา
ไปเที่ยวนครปฐมเลย
ครับ
บ้านก็ได้
ไก่ทอดข้าวเหนียวสุดยอดเลยครับ
ปีหน้าผมมีคนจมจังผม
มาครับลองเสียงมาใหม่
เจ้าบ่โต้สั่งก๋วยเตี๋ยวยายสาเนาะ
อีกเครื่องหลายเลยน้องใหม่ไหม
ผู้ใดก็เล่นตัวนะ ฮะผู้ใดก็เล่นตัว
แซ่บมาก
โอ้บอกอยู่นี่ทีทาขี่รถใหญ่เขาไปมาน้ำซ้ำ เอาไปเบิดแม่เอาไปเบิดเลยนั่นทอดไก่นั่น เอาไปเบิดเลย
มาครับที่นี่
กินข้าวกับลูกปูก็ได้ครับ
ครับ
กินข้าวกับ
แกงไก่ใส่บักฟัก
กินข้าวกับลูกปูหลานก็ได้กินข้าวก่อน ไหนล่ะ
หวาน
แล้วบอกปากเล่นโทษครับ โอ้มัน
สุดยอดครับผมแซ่บทุกเมนูเลย
ก็เลยไปห้องสันเตเว่นเดลุเจน โทษไปอีก ปักปัก
มาครับทีมงานใหญ่มาแล้วที่นี่หมอนหันหน้ามาหมอน เออ ไหนบนผูกกวนเลยครับผม นานๆได้เจอกัน
นี่นะให้ก่อนนะ
นายสิบนายสิบ